大家好同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับอูหานเราชื่อกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกับเราเสือหรือยัง เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะเราซื้อจะมาสอนเรื่องอะไรนักเรียนเดาถูกไหมคะ จากรูปภาพที่เห็นใน PowerPoint ของเราซื้อนี้ เดาไม่ถูกนะคะ เรื่องที่เราซื้อจะมาสอนในวันนี้นะคะ นักเรียนต้องชอบแน่ๆเลยก็คือเรื่องของกัวเจีย กัวเจีย หรือว่าประเทศค่ะ นักเรียนลองออกเสียงสิคะ กัวเจีย เก่งมากค่ะ เฟยฉางห่าว ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้ประเทศที่เราซื้อจะนำมาสอนในภาษาจีนมีประเทศอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลย มาถึงเชิงสือเชิงสือ第一生词นะคะ หรือว่าคำศัพท์ตัวแรกของเรานะคะ คือคำว่ากัวเจีย กัวเจีย นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะกัวเจียนะคะ แปลว่าประเทศ นักเรียนลองพูดสิคะกัวเจีย ประเทศเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศแรกนะคะ ที่เราซื้อจะนำมาสอนนั่นก็คือ ประเทศอะไรคะ ลองเดาดูสิเฟยฉางห่าวค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ประเทศแรกที่เราซื้อจะนำมาสอนก็คือเรื่องของประเทศไทกัวไทกัวไทกัว นักเรียนเราออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ ไทกัวคือประเทศ ประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่าเฟยฉางห่าวค่ะ ประเทศไทยนะคะ เราออกเสียงได้ว่าไทกัวไทกัว อันนี้ก็เป็นปี่ชุนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอย่าลืมดูด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกเขียนไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ประเทศต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นธงชาติก็น่าจะรู้แล้ว และเป็นประเทศที่เรานำภาษาเขามาเรียนอยู่ในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือประเทศจงกัวจงกัวจงกัว นักเรียนลองออกเสียงสิคะเฟยฉางห่าวค่ะ จงกัวนะคะ คือประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนในภาษาจีนเราออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ จงกัวนะคะ คือประเทศจีนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นปี่ชุนของคำว่าจงกัวหรือว่าประเทศจีนนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกดูฝึกเขียนไปด้วยนะคะ ประเทศถัดมานะคะก็คือ日本日本日本นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ 日本นะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะแตกต่างจากที่เราเรียนมาสองประเทศคือประเทศไทยและประเทศจีนใช่ไหมคะ เพราะว่าทั้งสองประเทศนั้นจะมีคำว่ากัวเพิ่มมา แต่ญี่ปุ่นนะคะ เราจะใช้คำว่าญี่ปุ่นไปเลย เพราะว่าชื่อประเทศเป็นสองพยางค์อยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้คำว่ากัวเติมลงไปก็จะยาวเกินไปนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะของคำว่า ไทกัว จงกัว และคำว่าญี่ปุ่นนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมอย่าสับสนนะคะ ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นเราสามารถใช้คำว่าญี่ปุ่นได้เลย ไม่ต้องมีคำว่ากัวนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเราออกเสียงว่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ อย่าลืม ประเทศถัดมานะคะ เป็นประเทศที่ นักเรียนชอบกันมากเลยนะคะ นั่นก็คือประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เกาหลีใต้นะคะ ในภาษาจีนเราสามารถออกเสียงได้ว่าหานกัว หานกัว หานกัว ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ หานกัว ประเทศเกาหลีใต้ หานกัว นักเรียนลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ เก่งมากค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ปี่ชุนนะคะ อย่าลืมดูแล้วกันนะคะ ประเทศถัดมานะคะ เราซื้อใบให้ว่าเป็นประเทศเดียวกับ คำเมื่อกี้ แต่ว่าแตกต่างกันเล็กน้อยลองดูรูปสิคะ บางคนก็ตอบมาแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อมีประเทศเกาหลีใต้นะคะ เราก็ต้องมีประเทศเกาหลีเหนือนะคะ ประเทศเกาหลีเหนือในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เฉาเฉียน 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เฟยฉางห่าวค่ะ เฉาเฉียนนะคะ ประเทศเกาหลีเหนือ ประเทศเกาหลีเหนือในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่า เก่งมากค่ะ เฉาเฉียนนะคะ ประเทศเกาหลีเหนือ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ อย่าลืมดูด้วยนะคะ บางคำที่ซับซ้อนนะคะ ปี่ชุนสามารถช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ ประเทศถัดมานะคะ ก็คือประเทศที่ ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ ที่เป็นหนึ่งในอันดับที่คนอยากจะไป นั่นก็คือประเทศ เหมยกัว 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 นักเรียนเราออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ เหมยกัวนะคะ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ในภาษาจีนเราออกเสียงได้ว่าเหมยกัว เหมยกัว นักเรียน ลองออกเสียงให้เราซื้อฟังอีกรอบนึงค่ะ เฟยฉางห่าวค่ะ อันนี้ก็เป็นปี่ชุนนะคะ อย่าลืมดูนะคะ คำไหนที่ยากปี่ชุนจะช่วยเราได้อย่างดีเลยค่ะ ประเทศถัดมานะคะ นักเรียนบางคนยังมีความสับสนอยู่ว่าเป็นประเทศเดียวกัน เมื่อกี้ประเทศเหมยกัวสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะ อันนี้นะคะก็คือประเทศอิงกัว อิงกัว อิงกัว นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ 英国นะคะก็คือประเทศอังกฤษหรือประเทศสหราชอาณาจักร นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ 英国คือประเทศอังกฤษนะคะ หรือสหราชอาณาจักร ไม่ใช่ประเทศเดียวกับสหรัฐอเมริกาหรือว่าเมยกัวนะคะ อันนี้ก็เป็นปีชุนนะคะของคำว่าอิงกัวนั่นเองค่ะ ประเทศถัดมานะคะก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะคือประเทศ หลาวอ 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ลาวอนะคะก็คือประเทศลาว ประเทศลาวก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานั่นเอง ประเทศลาวในภาษาจีนเราจะออกเสียงว่า เก่งมากค่ะ ประเทศลาวนะคะ เราออกเสียงว่าหลาวอ หลาวอ อันนี้ก็เป็นปีชุนของคำว่าหลาวอนะคะ ประเทศถัดมานะคะก็เป็นหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้านของเราเหมือนกัน เป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือประเทศ เหมียนเตี้ยน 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 นักเรียนลองออกเสียงสิคะ非常好ค่ะ เหมียนเตี้ยนนะคะก็คือประเทศเมียนมาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า พม่านั่นเอง แต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาตอนนี้นะคะก็คือ เมียนมา ประเทศเมียนมานะคะเราออกเสียงในภาษาจีนว่าเหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน เหมียนเตี้ยน นักเรียนลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ เก่งมากค่ะ เฟยฉางหาวนี่ก็เป็นปี่ชุนเหมือนเดิมนะคะ ประเทศสุดท้ายที่เราซื้อจะนำมาให้นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นประเทศที่มีเมอร์ไลออนนะคะ หรือว่าสิงโตพ่นน้ำนั่นเอง ก็คือประเทศซินเจียปัว ซินเจียปัว ซินเจียปัว นักเรียนลองออกเสียงสิคะ เก่งมากค่ะ ซินเจียปัวนะคะ ก็คือประเทศสิงคโปร์ ที่มีเมอร์ไลออนเป็น ลักษณะเด่นลักษณะพิเศษนะคะ ลองออกเสียงอีกรอบนึงค่ะ ซินเจียปัว非常好ค่ะ อันนี้เป็นปีชุนนะคะ อย่าลืมดูด้วยล่ะค่ะ มาถึงจั่วเย่จั่วเย่หรือการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นใบความรู้เรื่องที่เราเรียนกันไปในวันนี้ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัด โดยมีคำชี้แจงให้ว่าให้นักเรียนวาดภาพธงชาติ ตามคำศัพท์ภาษาจีนที่กำหนดให้ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามและถูกต้อง อันนี้ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะคะ